ตราบใดที่เธอยังรักฉันก็จะรักแค่เธอ คำว่ารักของฉันนั้นมีเอาไว้ให้เธอ เมื่อชะตาชีวิตที่ขีดให้เราพบเจอจะรอเธอไว้ให้นานเท่านานฟ้าหรือดินจากความรักเราจะข้ามผ่านไป ไกลแสนไกลเท่าไรหัวใจเราใกล้กว่านั้นแม้ว่าคนทั้งโลกไม่อยากให้เรารักกันแต่ฉันเชื่อว่ารักเธอไม่แพ้สิ่งใด
แต่ผมชอบนะเวลาเขาจะร้องไห้อะ
ทำไมอ่ะ
ไม่คือคือคือหน้าตอนเวลาเขาจะร้องไห้อะปากมันจะมันจะมันจะแบบ อย่างนี้ก่อนนะรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็น moment เดียวที่กูรู้สึกว่ากูกล้าพูดว่าเออมันมันมันดูดีมันดูน่ารักมันน่ารัก
ต้องพับเหรอน่าจะพับน่าจะพับ
มันมันแบบมันเบะเหมือนเหมือนในซีรีส์อะกูโคตรชอบเลยกูโคตรชอบเลย
โอเคโอเค
นานกว่านี้ไม่ไหว
ไปมัน
ใจ
ไปมัน
อยากเป็นแฟนแต่ได้แค่เพื่อนคุยเฮ้ยมันจะเกินปุยมุย เป็นให้เธอทุกอย่างแล้วเธอไม่เคยมีฉันบ้างเลยว่าอยากเป็นแฟนแต่ได้แค่เพื่อนกัน เฮ้ยมันจะเกินไปมั้ง บอกว่าใจมันอยาก
จริงๆแล้วผมกับพี่แพ็คไม่ได้เป็นอะไรกัน มันเป็นแค่แผนที่จะทำให้พี่ตัดใจจากผมเฉยๆ
กูจะรู้ได้ไงว่ามึงพูดจริง
บอกไปแล้ว เชื่อไม่เชื่อก็เรื่องของพี่แล้ว
กูเชื่องั้นกูขอ ไอ้มาร์ค เปิด มาร์คกูขอโทษให้อภัยกูนะมาร์คนะครับกูจะคลั่งรักมึงที่สุดเลยมาร์คกูจะเทิดทูนมึงนะเมียจ๋าเปิดได้หน่อย มาร์ค
She make these hoes turn up, they know. They know. When the picture man say pose.
No one compares, you stand alone.
ต่อเถอะปะ หายก่อนค่อยมา
แต่คงต้องลาเธอตอนนี้
ลาเธอได้สักที ลาก่อนให้เธอโชคดี ฉันยังจำได้อยู่เลยที่เคยผ่านมาด้วยกันและตอนนี้